ครับสวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะครับแล้วก็สวัสดีคุณพิธา
ครับ
ลิ้มเจริญรัตน์นะครับพี่ทิมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับยินดีครับ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้มีโอกาสได้พูดคุยพิเศษโค้งสุดท้ายพี่ทิมก่อนที่จะเปิดสภาในวันที่1นี้นะครับพรุ่งนี้เลยแล้วก็ประชุมนัดแรกวันที่
ยินดีครับ อืม ถูกต้องครับ
2 นะฮะแล้วก็เป็นเรียกว่าสมัยประชุมเทอมสุดท้ายแล้วสำหรับสภาชุดนี้แล้วก็จะต้องเลือกตั้งใหม่
ถูกต้องครับ ครับ
ไม่ว่าจะอุบัติเหตุทางการเมืองจะยุบสภาหรือไม่หรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่นี่ก็คือแบบโค้งสุดท้ายจริงๆของการเป็นสส
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็นสสสมัยแรก
ใช่ใช่
ใน ใต้การนำของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะพรรคก้าวไกล
ครับของปีครึ่งครับใช่ครับใช่
ครับ เป็นยังไงบ้างครับถอดบทเรียนในช่วงที่เราทำงานมาทั้งหมด
ครับ
ในวาระนี้เกือบ4 ปี
ก็หลายๆเรื่องที่ถอดบทเรียนได้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานในการเมืองในพื้นที่นะครับมันก็ท้าทายพอสมควรเนาะเราขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคตอนที่เป็นวิกฤตร้ายแรงในรอบ100 ปีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ที่ทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นก็ดีเป็นช่วงที่น้ำท่วมหนักนะแม้น้ำท่วมไม่ใช่แค่ธรรมดาคือท่วมแบบมากที่สุดในรอบ40กว่าปีทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นที่อีสานใต้ไม่ว่าจะเป็นที่นครศรีธรรมราชไม่ว่าจะเป็นที่โคราชทั้งหมดก็อยู่ในความทรงจำแล้วก็เป็นการถอดบทเรียนในเรื่องของการเอามาทำนโยบายนะในการ เข้าหาประชาชนในการสร้างสถาบันทางการเมืองที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเขตไม่ว่าจะเป็นการ พิจารณางบประมาณอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่น่าสนใจว่าเงิน 3.3 ล้านล้านในประเทศไทยที่ใช้อยู่เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนบ้างเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการเรียงลำดับความสำคัญนะครับในการที่จะ ดูแลทรัพยากรให้กับกลุ่มคนในแต่ละคนการเมืองมันก็คือว่าให้ใครได้อะไรเมื่อไหร่ อันนี้คือนิยามที่สั้นที่สุดของการเมืองก็คือว่าใครกลุ่มไหนได้อะไรเมื่อไหร่นะถ้าคุณใกล้ชิดกับอำนาจคุณก็จะได้เร็วหน่อยแล้วก็ได้เยอะหน่อยถ้าเกิดคุณอยู่ไกลอำนาจคุณเป็นคนชายขอบเนี่ยคุณก็ได้ทรัพยากรน้อยหน่อยแล้วก็ช้าหน่อยหรือบางที 50-60 ปีก็ยังไม่ถึงอย่างเช่นเรื่องที่ดินเป็นต้นนะมันก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เราเห็นภาพนะแล้วก็มันต่างขึ้นมาเยอะพอสมควรในเรื่องของงบประมาณเนี่ยมันจะ 20,000 กว่าหน้านะคุณก็เคยเห็นแล้วก็ให้เวลาสภาแค่ 7-8 วันมันทำไม่ทันก็พรรคเราเป็นพรรคคนรุ่นใหม่พรรคดิจิตอลเนี่ยเราก็ทำให้งบประมาณมันเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดคราวนี้งบสัมมนาใช้เท่าไหร่เราก็รู้งบสร้างถนนเราเท่าไหร่เราก็จะรู้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าการจัดกระดูกหรือว่าการรีดไขมันของประเทศไทยเพื่อที่จะให้ทำให้ตรงกับยุทธศาสตร์หรือว่าเป้าหมายของประเทศที่เราจะต้องการในการทำอุตสาหกรรมใหม่ๆเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างยกตัวอย่างซอฟต์พาวเวอร์ใครๆก็พูดเนาะนายกก็พูดบ่อยงบแค่80กว่าล้านเอง งบ BCG Economy เนี่ยคุณเป็นนักข่าวไปตัดริบบิ้นกับนายกไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> งบจริงๆเนี่ยประมาณแบบ80กว่าล้านหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็งบสิ่งแวดล้อมทั้งหมดก็หมื่นกว่าล้านหมื่นล้านจาก 3.3 ล้านล้านก็ประมาณ 0.3% เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันทำให้ผมเห็นว่าปีศาจมันอยู่ในรายละเอียด บางทีบอกว่าโอ้เนี่ยงบเกษตร smart farmer ข้างในนั้นเป็นงบคืนไอ้ประกันราคาข้าวทั้งนั้นเลย ผมก็เลยพอที่จะเห็นภาพว่าถ้าเข้าไปเป็นฝ่ายบริหารจริงๆเนี่ยการทำการเมืองให้กับยึดโยงกับประชาชน การที่จะสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆ การบริหาร กับข้าราชการในแต่ละกระทรวง การจัดกระดูกของกระทรวงกระทรวงไหนควรที่จะลุกควบรวมกับกระทรวงไหนเพื่อที่ให้มีประสิทธิภาพทำงานมากขึ้น รวมถึงการจัดหารายได้ แล้วก็การใช้ภาษีของประชาชนให้มันตอบโจทย์ให้มันคุ้มค่า งบกองทัพที่จะโยกมาเป็นงบสวัสดิการประชาชนมันมีอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็เห็นภาพอยู่
ถือว่าเป็น4 ปีที่เหมือนได้ลงทำงานจริง เห็นเติบโตไหมครับพรรคก้าวไกลที่ในมุมของคุณพิธาว่าทั้งสสเองทั้งตัวพรรคเองมองจะเป็นสถาบันทางการเมืองในระยะยาวแล้ว
ครับผมก็ลึกขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็ครอบคลุมมากขึ้น ลึกขึ้นก็คือไอ้เรื่องที่เราเห็นทิศทางเนาะเรื่องการทลายทุนผูกขาดไม่ควรที่จะไม่มีอยู่กี่ตระกูลในอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์ไอ้ตอนนี้มันก็ลึกไปถึงว่ามียี่ห้อไหนอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็ สิ่งที่โดนกลั่นแกล้งโดยกฎหมายแบบนี้เพราะมันมีกฎหมายแบบนี้แล้วมันมีดุลพินิจได้ว่าทำให้ข้าราชการไปกลั่นแกล้งเขาแล้วก็ขอส่วยจากเขาจากกฎก็ที่มันกฎหมายมันปิดเนี่ยมันเห็นภาพมากขึ้นมันก็ลึกขึ้น กว้างขึ้นก็คือ มันมีว่าที่ผู้สมัครมาเรื่อยๆมันมีเลือดใหม่เข้ามาเรื่อยๆแน่นอนมันมีเลือดเก่าออกไป แต่ว่าเลือดใหม่มันก็เข้ามาเติม แล้วก็มีความหลากหลายนะครับมีก็ไม่ใช่แค่มีพี่มานพเป็นสสชาติพันธุ์บัญชีรายชื่ออย่างเดียว ตอนนี้จังหวัดตากก็ดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ดีก็มีสสเขต ที่มาจากบัญชีรายชื่อที่มาจากพี่น้องชาติพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับมีสมัยก่อนมีพี่แม่นปริญญาเป็นสสผู้พิการคนพิการ
ชาติพันธุ์
ตอนนี้ก็มีหลายพื้นที่ที่เป็นสสที่นั่งอยู่ในวีลแชร์มากขึ้นความเป็นว่าที่ผู้สมัครมากขึ้นเป็นความหลากหลาย
หมายถึงเป็นว่าที่ใช่ไหม
มันก็กว้างดึงคนเข้ามาใหม่ ๆ ได้มากขึ้น ครอบคลุมมากขึ้น ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมิติที่บอกว่าทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมการศึกษาสิ่งแวดล้อม มันก็จะดึงคนใหม่ ๆ ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องนี้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็อย่างมีคุณอย่างรอมฎอนทุกคนก็รีพอร์ตอคงรู้จักที่
รู้จักครับ
คุณรอมฎอนก็มาดูแลเรื่องนโยบายสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ผมมีมือเศรษฐกิจใหม่ๆที่ยังเปิดตัวไม่ได้เข้ามาอีก ใช่ไหมครับมีคนที่ดูเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย PRTR เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเข้ามาช่วยใช่ไหมครับมีคนที่ดูเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย International Criminal Court หรือว่า ICC ที่ทำมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความครอบคลุมกับมิติความลึกความกว้างของการทำงานเนี่ยมันก็มากขึ้นกว่า 3 ปีที่แล้วเยอะ
แต่ก็มองที่ว่าพร้อมจะเป็นสถาบันทางการเมืองในระยะยาว ต่อไป
ใช่ก็ต้องพยายามอย่างนั้นสิ่งที่มันท้าทายก็คือการ ขับเคลื่อนด้วยสมาชิก แล้วก็การขับเคลื่อนในเรื่องของทรัพยากร ในเชิงธุรกิจเนี่ยเขาจะมีศัพท์ที่ใช้คำว่า growing pain แปลว่ายิ่งธุรกิจคุณยิ่งโต คุณจะยิ่งมีปัญหาเรื่องกระแสเงินสดก็ดีคุณจะมีปัญหาเรื่องหาพนักงานมาทำงานได้ก็ดีอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ธุรกิจที่กำลังจะเติบโตเนี่ยต้องเจอทุกคนนะมันเป็นศัพท์แบบเฉพาะของคนที่บริหารเลย สถาบันการเมืองก็เป็นสถาบันเป็นองค์กรเป็นนิติบุคคลอันหนึ่งเหมือนกันที่ต้องพยายามมีเป้าหมายให้ค่อนข้างที่จะทะเยอทะยานแต่ในขณะเดียวกันการบริหารจัดการหลังบ้านก็ต้องทำให้สามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นเราก็จะมีงานระดมทุนเรื่อยๆสมาชิกเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆงานบริจาคการบริจาคจาก การภาษีผ่านกกต.อย่างที่คุณคงจะเห็นว่าเราได้เป็นอันดับหนึ่งโตขึ้นมา2เท่าก็จะต้องขับเคลื่อนต่อไปก็เคยได้13กลายเป็น27กลายเป็น40กลายเป็น54โตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยงบประมาณมันมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสามารถทำงานได้ทั้งในเรื่องของ อุดมการณ์ในเรื่องของนโยบายที่แหลมคมรวมถึงประสิทธิภาพในการจัดการการเข้าหาสื่อมวลชนให้ได้มากขึ้นการสื่อสารที่กว้างมากขึ้นการลงพื้นที่ที่บ่อยมากขึ้นเพราะทุกหมดทุกอย่างนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันใช้งบประมาณแต่ถ้าเกิดเรายอมว่าไปเอาจากใครคนใดคนหนึ่งมาแล้วก็จะเสียอิสระในการพูดถ้าเราไปรับเงินของกลุ่มทุนเราก็คงไม่สามารถต่อต้านการควบรวมธุรกิจอย่างที่เกิดขึ้นใน 2-3 ครั้งที่ผ่านมาหรือสิ่งที่เราจะอภิปรายในครั้งหน้าเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คนที่ทำบริหารธุรกิจ SME หรือว่าทำสตาร์ทอัพอะไรพวกนี้คงจะนึกภาพออกว่ามันก็ต้องขยายคนเพิ่มให้ได้ ขยายทรัพยากรมันมาให้ได้เพื่อที่จะให้เป็นสถาบันที่แท้จริง
ครับหลายคนยังมองว่าพรรคก้าวไกลยังเป็นพรรคขนาดกลางหรือขนาดเล็กในมุมคุณพิธายังมองว่าเป็นอย่างนั้นไหมหรือเราเป็นพรรคขนาดใหญ่ล่ะ
เราเป็นพรรคที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆเป็นพรรคที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญในการที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้หรือเป็นพรรคการเมืองได้มันต้องเป็นพรรคระดับชาติในพรรคระดับชาติในความหมายของผมก็คือว่าต้องมีสสเขตครบทุกภูมิภาค รวมถึงภาคใต้รวมถึงภาคตะวันออกรวมถึงภาคเหนือภาคอีสานไม่ได้แปลว่าเป็นพรรคที่เน้นว่าจะมีสสภาคใต้อย่างเดียวไม่ได้เป็นพรรคที่เน้นว่าจะมีสสที่อีสานใต้อย่างเดียวไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นพรรคที่มีสสในกทมอย่างเดียวไม่ได้พรรคที่สสที่มีแต่ภาคเหนือหรือภาคอีสานอย่างเดียวแต่ก็เป้าหมายที่จะเป็นพรรคใหญ่ในมุมของผมอาจจะไม่ได้เป็นจะเป็นที่จะต้องแบบเป็นพรรคที่สสเยอะมหาศาลเกินครึ่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าต้องการที่ ให้มีความกระจายครบทุกภูมิภาคแล้วก็มีสสเขตมากกว่าบัญชีรายชื่อ อันนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายทางการเมืองที่มันจะปักเสาเข็มลงแล้วก็กระจายออกไปอย่างมั่นคงไม่ได้ผ่านเงินทองหรือว่าไม่ได้ผ่านผลประโยชน์ของการตั้งมุ้งหรือมีบ้านใหญ่อะไรอย่างนั้น ก็คงจะเป็นลักษณะอย่างนั้นในเรื่องจำนวนแน่นอนสำคัญเพราะเราต้องใช้มือในการ ยกมือผ่านกฎหมายเนาะก็จำนวนก็สำคัญแต่ว่าคุณภาพ แล้วก็การกระจายตัวผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญของการเป็น เบอร์หนึ่งเนาะหรือการเป็นพรรคใหญ่มากกว่าที่จะแบบว่าโอเคก็รวมบ้านใหญ่ทุกประเทศรวมกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาหาวิธีว่าจะแบ่งผลประโยชน์ถนนใครเอาไปเท่าไหร่อะไร แล้วก็ทำให้มันเป็นพรรคใหญ่เพราะว่าอะไรที่มันขึ้นได้มันก็ลงได้อะไรที่ใหญ่ได้ก็เคยเล็กได้มันก็ ไม่ยั่งยืนผมก็คิดว่าต้องการที่จะเป็นพรรคใหญ่ที่ยั่งยืน
อย่างตอนอนาคตใหม่ข้อจำกัดตอนนั้นคือระยะเวลาก่อนการเลือกตั้งเนี่ยพรรคเปิดตัวมาถึงก่อนการเลือกตั้งมันอาจจะทำให้ยังไม่ได้มีผู้สมัครที่แบบมีเวลาคัดเลือกก็เลยเกิดงูเห่ามากมายเลยอนาคตใหม่ใช่ไหมครับจนถึงวันนี้พอก้าวไกลได้มาทำตรงนี้จริงๆตรงนี้ก็คือ pain point สำคัญของพรรคเหมือนกันแล้วเราจะให้ความเชื่อมั่นกับคนที่ยังนิยมในความเป็นอนาคตใหม่ก้าวไกลก้าวหน้า
ครับ
อย่างไรให้เชื่อมั่นในตัวสสเขตที่ทางพรรคเลือกเข้ามาว่าแบบ อ่ะพรรคแบบเตรียมตัวมาดีเลือกมาไม่เป็นงูเห่าแน่อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจอันนี้เนี่ยผมต้องทวนคำถามก่อนว่ามีงูเห่าเกิดขึ้นจริงเราเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเฉพาะพรรคอนาคตใหม่นะ ทุกพรรคก็มีปัญหาเรื่องการย้ายพรรคการเลือดออกพรรคหรือการย้ายขั้วอย่างนี้เหมือนกัน มันเป็นความผิดของเราที่มีเวลาน้อยเกินไปในการคัดเลือกผู้สมัครแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมันอนุญาตให้พรรคทุกพรรคตั้งแต่พรรคอันดับหนึ่งจนถึงพรรคที่เล็กที่สุดในการย้ายขั้วไปมาหัวหน้าไม่ใช่อยู่กับน้องอยู่คนละฝั่งบอกทุกพรรคมีหมดนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยควรที่จะมองมันในเรื่องของระบบนะว่าเราจะทำอย่างไรให้ความซื่อตรงของประชาชนเนี่ย ถูกการควบคุมถูกการให้รางวัลและลงโทษในกรณีอย่างนี้อ่ะอย่างมาเลเซียผมไปเมื่อ2เดือนที่แล้วมีกฎหมายชื่อ anti hopping law ที่เป็นกฎหมายที่ห้ามการย้ายพรรคระหว่างเทอมโดยตรงอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าที่เราจะต้องการหรือรัฐธรรมนูญแบบไหนที่บอกว่า การที่โดนไล่ออกกับการที่ลาออกมันต่างกันอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่จะทำในลักษณะภาพใหญ่อย่างนั้นมากกว่าในเรื่องของมหภาค แต่ในระดับจุลภาคตอบให้ตรงคำถามละ
ครับ
ว่ามันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ภายในก็คือการคัดเลือกอย่างเข้มข้นนะการที่เรามี pipeline คนที่มีความสามารถเยอะแล้วก็กระบวนการที่เป็นประตู 4-5 ประตูครับประตูแรกก็คือว่าคุณต้องเขียนมาก่อนว่าทำไมคุณอยากเป็นนักการเมืองแล้วทำไมต้องเป็นพรรคก้าวไกลแล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ ต่อมาคุณก็ต้องผ่านการสัมภาษณ์ต่อมาคุณก็ต้องมา ผ่านหลักสูตรการเมือง ชื่อว่า Future Candidates Program เนอะ Future Candidates Program เป็นหลักสูตรทางการเมืองของพรรค ที่ไม่ว่าจะเป็นพรรค Republican พรรค Democrat พรรค Labour นะครับพรรคของDAP ใช่ไหมของสิงคโปร์ของมาเลเซีย ของอเมริกาอังกฤษเนี่ยมีพรรคที่จะเอาพวกนี้มาฝึก แล้วก็หลอมรวมความคิดอุดมการณ์รวมถึงการสื่อสารการทำพื้นที่การอภิปรายการพิจารณางบประมาณเนี่ยฝึกตั้งแต่ก่อนเป็นสสทั้งอุดมการณ์จะได้แม่นทั้งประสิทธิภาพจะได้มี แล้วหลังจากนั้นก็ได้ประกาศตัวพอประกาศตัวเนี่ยแน่นอนว่าประชาชนเนี่ยก็ต้องตรวจสอบอย่างหนัก เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีประตูแบบนี้ในสมัยที่อนาคตใหม่ไม่มีเนี่ยผมก็คิดว่า มันจะเข้มข้นแล้วก็ไว้ใจได้เชื่อถือได้ในลักษณะที่นั่นกว่าก่อนที่จะไปถึงเลือกตั้งเราเตรียมกันมา400กว่าวัน Future Candidates Program นี่น่าจะ 7-8 รอบแล้วก็คือมันเห็นกันตั้งแต่เช้าเย็นๆเห็นตอนสังสรรค์เห็นตอนดื่มสุราด้วยกันพอลงพื้นที่ปุ๊บคนเห็นปุ๊บก็จะรู้ว่าเคยไปทำอะไรมาก่อนแล้วไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการตรวจสอบเจรไนไปในตัวก่อนที่จะมีการเลือกตั้งขณะเดียวกันก็ต้องแก้ทั้งระบบมหาภาคอย่างที่ผมพูดไปแล้วก็แก้ในเรื่องของจุลภาคด้วยถ้าทำสองอันนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าไอ้งูเห่าจะหมดไปจากประเทศไทยนะ
อืม ครับ ต้องยอมรับว่าตอนนี้กับ คุณพิธากำลังได้รับความนิยมเนาะล่าสุดนิดาโพลก็บอกว่าเป็นนายกในดวงใจของคนกรุงเทพเป็นอันดับหนึ่งเลยส่วนตัวคุณพิธาเองยังแบบรู้สึกยังไงพอมันมีโพลอย่างนี้ออกมามีความมั่นใจในตัวเองมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จริงๆยังมีอันดับ4นะ 12% ที่ยังแบบยังเลือกใครไม่ได้ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่หลายพรรคน่าจะต้องแบบเข้าไปคว้ามาแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็เสียงในกรุงเทพมันก็เป็นจุดสำคัญเป็นไข่แดง
ครับครับ
จุดหนึ่งทางการเมืองเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับครับในคำถามเมื่อกี้มีคำตอบผมอยู่เนาะก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้กำลังใจมานะครับแต่สิ่งที่ในเรื่องของความนิยมแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันมากกว่าความนิยมก็คือการทำงานอย่างขยันขันแข็งอย่างมุ่งมั่นต้องไม่ได้ต้องการที่จะเป็นนักการเมืองที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งแต่ต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนมองเห็นว่าเป็นแคนดิเดตนายกที่ทันสมัยแล้วก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ขยันที่จะทำงานแล้วก็หวังว่าจะมีชุดคำตอบให้กับคำถามที่ยังไม่มีคำตอบในประเทศไทยมาเป็นเวลานานซะมากกว่า ถ้าผมไม่มีคำตอบอย่างน้อยผมยังมีวิธีคิดวิเคราะห์แยกแยะจนได้หาคำตอบมาได้ถ้ามันมีความท้าทายใหม่ๆอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับ climate change อย่างเรื่องเกี่ยวกับสังคมสูงวัยเรื่องเกี่ยวกับ โรคระบาดอะไรพวกนี้เนี่ยก็หวังว่าเราสามารถที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะได้แล้วก็มีความเข้าใจในสังคมเพราะว่าเราอยู่ในวัยกลางคนเนาะก็จะเข้าใจคนที่มาก่อนเราแล้วก็เข้าใจคนที่กำลังตามหลังเรามาไม่ว่าจะเป็นเยาวชนคนหนุ่มสาวทำยังไงให้ดึงพลังของคนรุ่นใหม่มาให้ทำงานได้แล้วก็หวังว่าในที่สุดความมุ่งมั่นความขยันขันแข็งที่มีอยู่รวมกับทีมงานของพรรคก้าวไกลที่มีเนี่ยก็จะซื้อใจคนทั่วประเทศได้ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพต่อไป
ฟังแล้วแปลว่าคุณพิธาบอกว่าการนิยมในตัวบุคคลที่แบบรู้สึกว่าคนนิยมคุณพิธาเนี่ย ก็คือความดีใจส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณพิธาอยากเห็นผู้นำที่ได้รับความนิยมคือคนที่ทำงานจริงที่คุณพิธาบอก
ใช่ที่เขาเห็นว่าโอเคความมุ่งมั่นมาเป็นขยันมากที่สุดคือผมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็จะน่าจะดีใจมากกว่าเพราะผมคิดว่าไอ้ลักษณะแบบนั้นต่างหากที่จะซื้อใจคนทั่วประเทศได้ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็อย่างที่คุณบอกว่ายังมีอีก20เท่าไหร่ 12% เนาะที่ยังไม่ได้เลือก
ใช่
undecided voter ผมก็หวังว่าถ้าไอ้ความตั้งใจหรือความมุ่งมั่นในการทำงานนี้จะทำให้ 12% นี้บวกกับ 20% ที่ผมมีกลายเป็น 32% เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายของผมมากกว่านะก็คงอย่างนั้นแล้วก็เข้าใจแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องของเราคนเดียวมันก็เป็นเรื่องของนโยบายพรรคก้าวไกลด้วยนะครับเป็นของเพื่อนๆสสที่ทำงานด้วยกันด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ต้องให้เครดิตกับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน
จริงๆแล้วกระแสคุณพิธามันก็อยู่ในอันดับต้นๆมาโดยตลอดแล้ว ก็รักษาระดับนะ1 2 3อยู่ประมาณนี้ฮะแล้วก็
ครับ
ยิ่งช่วงนี้ก็ขึ้นมาแบบโดดเด่น
ครับ
แต่พอถึงเวลาเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะมีอาจจะมีผู้สมัครหน้าใหม่ที่เป็นแคนดิเดตนายก
ครับ
ของพรรคอื่นๆนะอย่างเพื่อไทยตอนนี้ก็เหมือนแบบมีการยับคุณเศรษฐาขึ้นมาแต่ว่ายังไม่มีการประกาศไปอย่างเป็นทางการ
ครับ
กลัวไหมครับถ้าสมมติว่ามีคนที่ใหม่กว่าสดกว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาแล้วแบบกระแสแบบพิธาดูเก่าแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลัวคนมันจะ
ไม่กลัวเลยครับไม่กลัวเลยคิดว่าเป็นเรื่องดีสำหรับระบบประชาธิปไตยด้วย เมื่อไหร่ที่มันมีการแข่งขันเนี่ยมันจะมีการขับประสิทธิภาพออกมา พอมันมีการขับประสิทธิภาพออกมาเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชนเนาะถ้าเกิดมี ว่าที่ผู้สมัครหรือว่าว่าที่แคนดิเดตคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยยินดีทั้งที่จะยินดีที่ทั้งจะแข่งขันด้วยแล้วก็ยินดีที่จะร่วมมือด้วยกับบางคนนะเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะก้าวข้ามการเมืองแบบบุคคลอ่ะ มันควรที่จะก้าวข้ามแบบการเมืองแบบซูเปอร์แมนว่าคนนี้ทำได้ทุกอย่างมันควรที่จะเป็นการเมืองที่เป็นระบบ ที่สามารถที่จะรักษาคนดีไว้รักษาคนเก่งไว้แล้วก็เอาคนที่ ไม่ได้ทำจริงเพื่อประชาชนออกแล้วพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีคนที่ดีกว่ามันย่อมดีกว่าผมก็ยินดีที่จะร่วมมือกับเขาแล้วก็ทำงานให้ประเทศไทยดีขึ้น
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณพิธาได้พูดอะไรกับพี่น้องประชาชนรวมถึงคนที่ติดตามพรรคก้าวไกลแล้วก็คนที่ยัง undecided ยังไม่ตัดสินใจแล้วก็อาจจะมีพรรคก้าวไกลอยู่ในใจแหละแต่แบบขอเวลาคิดดูก่อนนะอยากจะบอกอะไร
ก็สำหรับพรรคก้าวไกลเราต้องการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องประชาชนจับต้องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรพี่น้องแรงงานSME ผู้ประกอบการนะครับรวมถึงคนทุก ยุคทุกสมัยทุกอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นรุ่นคนวัยกลางคนอย่างผมไม่ว่าจะเป็น เยาวชนคนหนุ่มสาวหรือเด็กๆนะครับเราต้องการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คนเท่าเทียมกันเราเห็นวิสัยทัศน์ของผมที่เห็นเนี่ยก็คืออยากจะเห็นประเทศไทยเนี่ยกระจายไม่กระจุกนะครับในเรื่องของอำนาจในเรื่องของทรัพยากรในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของเศรษฐกิจผมต้องการเห็นประเทศไทยเนี่ยเข้มแข็งจากล่างขึ้นบนไม่ใช่บนลงล่างอย่างในอดีตที่ผ่านมาบางทีเราไปคิดว่าแบบว่าโอเคถ้าเกิดมีกลุ่มคนที่ร่ำรวยขึ้นมาแล้วสามารถที่จะกระจายลงมาให้กับคนล่างโดยการจ้างงานเราก็รู้อยู่ไม่เป็นความจริงนะครับเราต้องการที่ให้เห็นทุกจังหวัดมีการกระจายอำนาจแล้วก็ไม่ได้เข้มแข็งแค่ในกรุงเทพมหานครหรือเชียงใหม่หรือขอนแก่นหรือแค่ภูเก็ตแค่นั้นเราต้องการให้มากกว่านั้น เราต้องการเห็นประเทศไทยกลับไปอยู่ในระบบสากลให้ได้นะครับเราต้องการความคิดแบบ ร่วมสมัยที่เอาโลกเป็นตัวตั้งแล้วกลับมาประเทศไทยในเรื่องของสิทธิมนุษยชน นะครับในเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับไม่ใช่เอาจากข้างในไปสู่ข้างนอกว่านี่คือวัฒนธรรมฉันเป็นแบบนี้ฉันจะขายแบบนี้เธอจะซื้อไม่ซื้อเรื่องของฉันอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบยุติธรรมเรื่องของสิทธิมนุษยชนฉันยังจะมีการซ้อมทรมานฉันยังมีการปิดปากฉันยังมีการ เอาคนไปขังในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพในการพูดไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นไม่ได้ ถ้าท่านเห็นด้วยก็ขอแรงสนับสนุนให้กับพรรคก้าวไกลในทางกลับกันถ้าเกิดท่านยังไม่แน่ใจท่านลองคิดกลับครับว่าประเทศไทยทุกอย่างยังจะกระจุกไม่กระจายอยู่กรุงเทพพัฒนาไปเรื่อยๆกลุ่มคนพัฒนาไปเรื่อยๆแต่อีก 99% ไม่ได้มีการกระจายออกหรือคิดแบบบนลงล่างเราต้องการสร้างเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมาอันนึง แล้วก็หวังว่าการจ้างงานมันจะกระจายตัวออกไปแต่ว่าเศรษฐกิจ SME ผู้ประกอบการเล็กๆสตาร์ทอัพไม่มีโอกาสได้เกิดเพราะว่าโดนข้างบนกินข้างล่างหมดหรือเราบอกว่าโอเคเราจะเอาวัฒนธรรมแบบของเราเดิมห้ามเปลี่ยนแปลงแล้วก็คิดว่าโอเคเราจะใช้ระบบยุติธรรมแบบไทยๆสิทธิมนุษยชนแบบไทยๆโดยที่ไม่ได้อยากที่จะมีนโยบายการต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ามันถ้าลองคิดดูว่าประเทศไทยไปได้หรือเปล่าผมก็คิดว่ามันไปอย่างนั้นไม่ได้เพราะทุกวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจโลกแบบนี้เนี่ยคือโลกาภิวัตน์กำลังกินประเทศไทยอยู่ราคาปุ๋ยเรื่องของวัคซีนเรื่องราคาสินค้าเงินเฟ้อราคาน้ำมันเป็นผลกระทบ ล้วนๆจากโลกาภิวัตน์แต่ว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้กินโลกาภิวัตน์เหลืออีกเลยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่หายไปไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่เราเคยส่งออกได้กว่า 70% ของ GDP อุตสาหกรรม auto นะครับอุตสาหกรรมยานยนต์ก็กำลังจะโดน EV เข้ามา disrupt นะครับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความต้องการที่จะต้อง ไปที่อุตสาหกรรมต้นน้ำมากขึ้นเพื่อที่จะให้ได้มูลค่ามากขึ้นก็โดนเวียดนามกับเกาหลีนะคือเกาหลีไปลงทุนในเวียดนามจนแย่งอุตสาหกรรมนี้ไปได้นะครับแล้วก็ไปอยู่ที่ปีนังที่มาเลเซียก็เยอะประเทศไทยก็จะหายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่กระจายออกไม่จากล่างขึ้นบนแล้วไม่เอาโลกมาเป็นที่ตั้งแล้วมีจุดยืนในตรงนั้นได้เนี่ยประเทศไทยจะไม่ได้กินโลกาภิวัตน์แต่โลกาภิวัตน์จะกินไทยแล้วเราก็จะต้องรับผิดชอบร่วมกันไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่แรงงานค่าหมูที่คุณต้องจ่ายก็มาจากไอ้วัตถุดิบที่ต้องนำเข้าใช่ไหมครับราคาปุ๋ยที่คุณต้องจ่ายก็มาจากการต่อสู้ในรัสเซียยูเครนวัคซีนที่คุณจะมีไม่มีก็มาจากจีนหรือมาจากอเมริกาแทบจะไม่มีอะไรเหลือในนี้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนอย่างนี้ออกเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเติบโตได้แล้วก็สังคมเติบโตได้
ขอบคุณคุณพิธามากครับ ครับสวัสดีครับ